การแก้ไขข้อมูลส่วนบุคคล ผู้ใช้ระบบสามารถแก้ไขข้อมูลส่วนตัวได้โดยการคลิกที่ชื่อ แล้วเลือกข้อมูลส่วนบุคคล จะปรากฏหน้ารายละเอียด ข้อมูลของผู้ใช้ โดยสามารถออกเป็น เก้า ส่วนได้ดังนี้ ส่วนที่ หนึ่ง หน้าข้อมูลเบื้องต้น หน้าข้อมูลเบื้องต้นจะประกอบไปด้วย สอง ส่วนก็คือ ข้อมูลเบื้องต้นและตำแหน่งปัจจุบัน การกรอกข้อมูลจะประกอบไปด้วยการแนบไฟล์รูปภาพโดยคลิกที่เครื่องหมายบวก ซึ่งจะเป็นที่เก็บของไฟล์รูปภาพของนักวิจัย คำนำหน้าชื่อ ชื่อภาษาไทย ชื่อภาษาอังกฤษ นามสกุลภาษาไทย นามสกุลภาษาอังกฤษ วันเดือนปีเกิด หมายเลขประจำตัวบัตรประชาชน หรือ Passport Number ในส่วนของตำแหน่งปัจจุบันให้กรอกตำแหน่งบริหาร ตำแหน่งทางวิชาการ และเอกสารแนบ ซึ่งให้คลิกที่เครื่องหมายบวก ซึ่งเป็นที่เก็บของเอกสารของนักวิจัย และกดบันทึก ส่วนที่สอง สังกัด กรอกข้อมูลซึ่งประกอบไปด้วยกระทรวง หน่วยงานสังกัดกระทรวง หากท่านแก้ไขสังกัดหน่วยงาน ท่านจะไม่มีสิทธิ์เข้าระบบ จนกว่าผู้ประสานหน่วยงานของหน่วยงานที่ท่านเลือกใหม่จะให้สิทธิ์ท่านเข้าระบบ หน่วยงานของท่าน คณะ กอง หรือสถาบัน จากนั้นคลิกบันทึก ส่วนที่สาม ที่อยู่ กรอกข้อมูลซึ่งประกอบไปด้วยข้อมูลสำหรับการติดต่อ กรอกข้อมูลซึ่งประกอบไปด้วย โทรศัพท์ โทรสาร มือถือ อีเมล เฟซบุ๊ก ทวิตเตอร์ ไลน์ ที่อยู่ที่สะดวกในการติดต่อ ถนน ประเทศ จังหวัด เขต ตำบล และรหัสไปรษณีย์ จากนั้นคลิกบันทึก ส่วนที่สี่ ประวัติการทำงาน กรอกข้อมูลซึ่งประกอบไปด้วยช่วงปีที่ทำงาน ตำแหน่งงาน หน่วยงาน ลักษณะงานที่รับผิดชอบ จากนั้นคลิกบันทึกเพื่อบันทึกข้อมูลลงในตาราง ทั้งนี้ท่านสามารถแก้ไขและลบข้อมูลได้ โดยการคลิกที่ไอคอนลบเพื่อลบข้อมูล ระบบจะแสดงกล่องข้อความเพื่อให้ท่านยืนยันการลบข้อมูล ถ้าท่านต้องการลบข้อมูลให้คลิกที่ตกลง หรือเมื่อท่านไม่ต้องการลบข้อมูลให้คลิกที่ยกเลิก เมื่อท่านต้องการแก้ไขข้อมูลให้คลิกที่ไอคอนแก้ไขข้อมูล ข้อมูลดังกล่าวจะแสดงในกล่องข้อความด้านล่าง ให้ท่านทำการแก้ไขข้อมูล จากนั้นคลิกบันทึก เมื่อทำการแก้ไขข้อมูลเสร็จเรียบร้อยแล้ว ให้คลิกบันทึก เพื่อบันทึกข้อมูลทั้งหน้า ส่วนที่ ห้า ประวัติการศึกษา กรอกข้อมูลซึ่งประกอบไปด้วย ปีที่จบ สถานศึกษา ให้เลือกสถานศึกษาภายในประเทศหรือต่างประเทศ ชื่อสถานศึกษา คณะ สาขา วุฒิการศึกษา หัวข้อวิทยานิพนธ์ และคลิกที่ปุ่มบันทึก เพื่อบันทึกข้อมูลลงในตาราง ทั้งนี้ท่านสามารถแก้ไขหรือลบข้อมูลได้ เมื่อท่านต้องการลบข้อมูลให้คลิกที่ไอคอนลบข้อมูล ระบบจะแสดงกล่องข้อความเพื่อให้ท่านยืนยันการลบข้อมูลดังกล่าว ถ้าท่านต้องการลบข้อมูลให้ท่านคลิกที่ตกลง หรือเมื่อท่านไม่ต้องการลบข้อมูลให้ท่านคลิกที่ยกเลิก และเมื่อท่านต้องการแก้ไขข้อมูลให้คลิกที่ไอคอนแก้ไขข้อมูล ข้อมูลดังกล่าวในตาราง จะโชว์ที่กล่องข้อมูลด้านล่าง ให้ท่านทำการแก้ไขข้อมูล เมื่อท่านแก้ไขข้อมูลเสร็จแล้วให้คลิกที่บันทึก ข้อมูลที่ท่านแก้ไขก็จะโชว์ที่ตารางด้านบน จากนั้นให้คลิกที่ปุ่มบันทึก เพื่อบันทึกข้อมูลทั้งหน้า ส่วนที่ หก ความเชี่ยวชาญ กรอกข้อมูลซึ่งประกอบไปด้วยความเชี่ยวชาญ จากนั้นคลิกที่ปุ่มบันทึก เพื่อบันทึกข้อมูลลงในตาราง ทั้งนี้ท่านสามารถลบข้อมูลและแก้ไขข้อมูลได้ เมื่อท่านต้องการลบข้อมูลให้ท่านคลิกที่ไอคอนลบข้อมูล ระบบจะแสดงกล่องข้อความเพื่อให้ท่านยืนยันการลบข้อมูล ถ้าท่านต้องการลบข้อมูลให้ท่านคลิกที่ตกลง หรือเมื่อท่านไม่ต้องการลบข้อมูลแล้วให้ท่านคลิกที่ยกเลิก เมื่อท่านต้องการแก้ไขข้อมูลให้ท่านคลิกที่ไอคอนแก้ไขข้อมูล ข้อมูลในตารางจะโชว์ในกล่องข้อความด้านล่าง ให้ท่านทำการแก้ไขข้อมูลดังกล่าว จากนั้นกดปุ่มบันทึก ข้อมูลที่ท่านแก้ไขจะโชว์ในตารางด้านบน ส่วนที่ เจ็ด ผลงาน จะประกอบไปด้วย สี่ หัวข้อย่อยดังนี้ หัวข้อที่ หนึ่ง โครงการ ให้ท่านกรอกข้อมูลซึ่งประกอบไปด้วย ปี ชื่อโครงการ บทบาทในโครงการ จากนั้นคลิกที่ปุ่มบันทึก ทั้งนี้ท่านสามารถแก้ไขข้อมูลและลบข้อมูลได้ เมื่อท่านต้องการลบข้อมูลให้ท่านคลิกที่ไอคอนลบข้อมูล ระบบจะแสดงกล่องข้อความ เพื่อให้ท่านยืนยันการลบข้อมูล ถ้าท่านต้องการลบข้อมูลให้คลิกที่ตกลง หรือเมื่อท่านไม่ต้องการลบข้อมูลให้ท่านคลิกที่ยกเลิก เมื่อท่านต้องการแก้ไขข้อมูล ให้ท่านคลิกที่ไอคอนแก้ไขข้อมูล ข้อมูลดังกล่าวจะมาปรากฏที่กล่องข้อความด้านล่าง ให้ท่านทำการแก้ไขข้อมูล จากนั้นคลิกที่ปุ่มบันทึก ข้อมูลจะแสดงที่ตารางด้านบน หัวข้อที่สอง ผลงานตีพิมพ์ ให้ท่านกรอกข้อมูลซึ่งประกอบไปด้วยชื่อบทความ ผู้แต่ง งานประชุมวารสาร ปีที่ตีพิมพ์ ฉบับที่หรือเล่มที่ หน้าที่ตีพิมพ์ จากนั้นคลิกที่บันทึก ข้อมูลจะโชว์ที่ตารางด้านบน ทั้งนี้ท่านสามารถแก้ไขข้อมูลและลบข้อมูลได้ เมื่อท่านต้องการลบข้อมูลให้ท่านคลิกที่ไอคอนลบข้อมูล ระบบจะแสดงกล่องข้อความเพื่อให้ท่านยืนยันการลบข้อมูล ถ้าท่านต้องการลบข้อมูลให้ท่านคลิกที่ตกลง หรือเมื่อท่านไม่ต้องการลบข้อมูลให้ท่านคลิกที่ยกเลิก เมื่อท่านต้องการแก้ไขข้อมูลให้ท่านคลิกที่ไอคอนแก้ไขข้อมูล ข้อมูลดังกล่าวจะโชว์ในกล่องข้อความด้านล่าง ให้ท่านทำการแก้ไขข้อมูล จากนั้นคลิกที่ปุ่มบันทึก ข้อมูลที่ท่านทำการแก้ไขจะโชว์ที่ตารางด้านบน ส่วนที่สี่ ผลงานที่นำไปใช้ประโยชน์แล้ว ให้ท่านกรอกข้อมูลซึ่งประกอบไปด้วย ปี ชื่อผลงาน รูปแบบการนำไปใช้ ก่อให้เกิดผลกระทบด้านเศรษฐกิจ ก่อให้เกิดผลกระทบด้านสังคม ก่อให้เกิดผลกระทบด้านสิ่งแวดล้อม จากนั้นคลิกที่บันทึก ข้อมูลดังกล่าวจะโชว์ที่ตารางด้านบน ทั้งนี้ท่านสามารถแก้ไขและลบข้อมูลได้ เมื่อท่านต้องการลบข้อมูลให้ท่านคลิกที่ไอคอนลบข้อมูล ระบบจะแสดงกล่องข้อความ เพื่อให้ท่านยืนยันการลบข้อมูล ถ้าท่านต้องการลบข้อมูลให้คลิกที่ตกลง หรือเมื่อท่านไม่ต้องการลบข้อมูลให้ท่านคลิกที่ยกเลิก เมื่อท่านต้องการแก้ไขข้อมูลให้ท่านคลิกที่ไอคอนแก้ไข ข้อมูลดังกล่าวจะโชว์ที่กล่องข้อความด้านล่าง ให้ท่านแก้ไขข้อมูล จากนั้นคลิกที่บันทึก ข้อมูลที่ท่านแก้ไขจะโชว์ที่ตารางด้านบน ส่วนที่ แปด รางวัล ให้ท่านกรอกข้อมูลซึ่งประกอบไปด้วย วันที่ได้รับรางวัล รางวัล ผลงาน ผู้ให้รางวัล จากนั้นคลิกที่บันทึก ข้อมูลดังกล่าวจะโชว์ที่ตารางด้านบน ทั้งนี้ท่านสามารถแก้ไขข้อมูลได้ และลบข้อมูลได้ เมื่อท่านต้องการลบข้อมูลให้คลิกที่ไอคอนลบข้อมูล ระบบจะแสดงกล่องข้อความเพื่อให้ท่านยืนยันการลบข้อมูล เมื่อท่านต้องการลบข้อมูลให้ท่านคลิกที่ตกลง หรือเมื่อท่านไม่ต้องการลบข้อมูลให้ท่านคลิกที่ยกเลิก เมื่อท่านต้องการแก้ไขข้อมูลให้ท่านคลิกที่ไอคอนแก้ไขข้อมูล ข้อมูลดังกล่าวจะโชว์ที่กล่องข้อความด้านล่าง ให้ท่านทำการแก้ไขข้อมูล จากนั้นคลิกที่บันทึก ข้อมูลที่ท่านทำการแก้ไขจะโชว์ที่ตารางด้านบน ส่วนที่ เก้า งานวิจัยที่กำลังทำ เมื่อท่านต้องการเพิ่มข้อมูลให้ท่านคลิกที่เพิ่มงานวิจัย จากนั้นให้ท่านกรอกข้อมูล ซึ่งประกอบไปด้วยชื่อโครงการ แหล่งเงินทุน ความก้าวหน้า วันสิ้นสุด ตำแหน่ง สัดส่วน จากนั้นคลิกที่บันทึก เพื่อบันทึกข้อมูลลงในตาราง ข้อมูลดังกล่าวจะโชว์ที่ตารางด้านบน เมื่อท่านต้องการเพิ่มข้อมูลให้ท่านคลิกที่เพิ่มงานวิจัย จะโชว์กล่องข้อความให้ท่านเพิ่มข้อมูลงานวิจัย ทั้งนี้ท่านสามารถแก้ไขและลบข้อมูลได้ ในการลบข้อมูลให้ท่านคลิกที่จัดการ และเลือกไอคอนลบข้อมูล ระบบจะแสดงกล่องข้อความเพื่อให้ท่านยืนยันการลบข้อมูล เมื่อท่านต้องการลบข้อมูลให้ท่านคลิกที่ตกลง หรือเมื่อท่านไม่ต้องการลบข้อมูลให้ท่านคลิกที่ยกเลิก เมื่อท่านต้องการแก้ไขข้อมูลให้ท่านเลือกแก้ไข และเลือกไอคอนแก้ไขข้อมูล ข้อมูลดังกล่าวในตารางจะโชว์ที่กล่องข้อความด้านล่าง ให้ท่านแก้ไขข้อมูล จากนั้นคลิกบันทึก เพื่อบันทึกข้อมูลลงในตาราง เมื่อเสร็จสิ้นแล้วให้ท่านคลิกที่บันทึก เพื่อบันทึกข้อมูลทั้งหน้า